สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบก็อยากจะจบเรื่องพุทธานุสติกรมัฐานในตอนที่สิบนี้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเบื่อแต่ก่อนที่จะจบพุทธานุสติคือความจริงเรื่องไม่จบแต่ขอหยุดพุทธานุสตินี้พูดเท่าไรก็ไม่จบ เพราะความดีของพระพุทธเจ้ามาหาศาลมากยากที่จะพันาให้จบได้ <c oughs> แต่ก่อนจะพูดท่องเรื่องจริงๆขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไว้ก่อนว่าจงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายเปนน็นอดีสุดแล้วก็จงอย่าคิดว่าความตายนี้จะมีมาถึงเราในเมื่อเราแก่ แล้วแก่มากโดยอยาคิดอย่างนั้นจึงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ก็ได้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการทำความดีและบริการที่สองจงคิดว่าก่อนจะตายขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือไม่สงสัยในความดีของท่านและข้อที่สา ใช้กำลังใจตั้งใจว่าเราจะรักษาสาสินห้าบริสุทธิ์อดพ่องตั้งแต่บัดนี้ไปจึงกว่าจะเข้าถึงความตายมาถึงเพราะว่าสินห้าจะเป็นแดงกั้นอบายภูมิคือไม่ให้เราตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นไม,ไม่ไม่เป็นสัตจฉันถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีแต่รายละเอียดเรื่องนี้เอาไว้พูดกันตอนถึงสินห้า ถ้าตั้งใจกำลังใจไว้แบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการหนีบาปท่านจะหนีบาปอากุศลได้แน่นอนหนีนรกได้แน่นอนท่านหนีบาปได้ก็หนีนรกได้คือคนจะตกนรกก็ต้องเป็นคนมีบาปขอโทษขอโทษไปกับฝนเขาแล้วต่อน,นี้ไปก็ขอเข้าเรื่องพุทาธ,ธ,ธานุสติกรรมฐาน สำหรับพุทธานุติกรรมฐานวิธีการปฏิบัติบรรดาแานพุทธบริษัทก็พูดมาแล้วรู้สึกว่ามากพอสมควรถ้าอยากพูดไปอีกญาติโยมพุทธบริษัทจะเฟือเพราะว่าการตัดสัญญาณสามรายการขั้นต้นโดอสัโยาณติสันโตสามรายการนี้มีสามขั้นขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด้วยการตัดจริงๆแล้วสามขั้นของสัญญาณสามรายการนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิไม่มากใช้สมาธิไม่สูงแค่ปฐมฌานก็ได้แต่บอกว่าสมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีศินบริสุทธิ์ฉะนั้นกำลังใจเขาบรรดาแตนพุทธบริษัทก็ไม่จําเป็นต้องเคร่งเครียดในสมาธิมากเกินไปทํากําลังใจให้สบ,บายๆนี่เป็นสุขแล้วใช้ได้แล้ว ตอนนี้ไปก็อยาขอคุยกับบรรดาสาวกโองสมเด็จพระบาททิพแก้วเพื่อว่ามีคนมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาบอกว่ามีท่านเจ้าคุณองค์หนึ่งเขาว่าทานอัยไย่าออกชื่อท่านเลยได้ชื่อชื่อพระราชาคณะนี่ไม่แน่นักชื่อนะ่าชื่อเดียวกัน ต่การแต่งตั้งถ้าองค์นั้นได้เลื่อนไปองค์ใหม่มาก็ใช้ชื่อนั้นถ้าไปใช้ชื่อชนกันเข้าแต่คนละองค์มันจะบาปถ้าบอกว่าจะยินท่านเทศท่านจะเทศทางสถานีวิทยุหรือว่าเทศที่ตามสลาก็าไม่ทราบแต่เขาบอกกันว่าท่านจะคุณองค์นี้ไม่ใช่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ไม่ได้กรกเลือน ท่านจะคนองนี้อยู่ที่จังหวัดอื่นอันนี้ไม่ได้กลบในโยมนะเป็นความจริงเขาบอกว่าท่านมาเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าท่านบอกว่าการาเจริญสมาธิตอนรมะมัตตาวังให้มากถ้าพลาดพลั้งไปแล้วจะกลายเป็นคนบ้าทางที่ดีจงอย่าทำเลยหรือว่าทาัก็ต้องทำแต่เพียงแ,แค่เล็กๆน้อยๆอ,อย่างนี้อย่างหนึ่ง ีนอย่างหนึ่งก็มีท่านครูบาอาจารย์ชั้นสูงพระเหมือนกันอัตนาจะมาได้รับบัตรของท่านท่านส่งบัตรมาให้นมบัตรชื่อของท่านเป็นครูสอนหลายแห่งแล้วสอนในมหาวิทยาลัยสิด,ด้วยเวลานั้นหลายปีแล้วไปเทศดด้วยกันในสำนักที่เขาไปไปเทศนั้นเป็นสำนักเจริญพระกรรมฐาน ท่านเป็นคนสรุปพระธรรมเทศนาท่านบอกว่าญยาโยมพุทธบริษัทไอเรื่องกรรมฐานนี่อย่าไปเจริญกันเลยไม่จําเป็นเราช่วยกันสํารอกกิเลสให้หมดไปนะี่พอแล้วพอฟังเท่านี้แต่ามาก็ตกใจการเจริญพระกรรมฐานเป็นปัจจัยให้คนเป็นบ้านนี่ก็แปลกเหมือนกันและการสําลอกกิเลสให้หมดไปแล้วจึงเจริญกรรมฐานนี่ก็แปลกมาก เพราะการเจริญกรรมฐานนั่นแหละบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นการคลายหรือสํำรอกกิเลสให้หมดไปคือค่อยๆเคาะกิเลสไม่ใช่น้ําในขวดและกิเลสไม่ใชดน้ําในกระบอกได้จับแล้วก็เทพูดให้หมดไปกิเลสไม่เกาะใจแล้เกาะแน่นเกาะนานเกาะลึกแค่มันยากแสนยากยิ่งค่อยๆแค่ค่อยๆทำต้องกัานดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ ราการที่สองต้องมีจิตตั้งมัน่นมั่นคงแน่นอนค่อยๆทำราการที่สามมีปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถค่อยๆต,ตัดกิเลสให้หมดไปได้ทีละน้อยๆใน,นที่สุดมันก็จะหมดไปเองเริ่มมาการเจริญกรรมฐานทำให้เป็นคนบ้า้าการมีศีลบริสุทธิ์การมีจิตตั้งมั่นในสมาธิสามารถระง,งับนิวรณ์ได้ และการที่มีปัญญาสามารถตัดกิเลสท,ที่เป็นสมุเทเฉทประหารได้ถ้าสามรายการนี้เป็นปจัจจัยเป็นคนบ้าต้องขอประทานอภัยอัตมาไม่กล้ารา้ราวพระผู้สูงมากนั่นคือพระพุทธเจ้าแต่ก็หาว่าการทําอย่างนี้บ้าเขาก็ต้องหาว่าพระพุทธเจ้าบ้าไปด้วยอัตมานี่ขอพูดตามเขาที่เขาคิดนะอัตมาไม่คิดพระพุทธเจ้าบ้าแนา่ ว่าจะมาอยู่ได้เพราะอาศัยพระพุทธเจา้าก็พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมัน่นมีปัญญาเฉลิฉฉลาดมากสามารถแตกต่กิเลสให้สิ้นไปถ้าคิดว่าคนเจริญวกรรมฐา,านต้องบ้าทุกคนก็ต้องถือว่าบ้าว่าบ้าตา,า,ามพระพุทธเจา้าแต่ามาไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าบ้าท่านพูดเทศ คงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าบ้ากันมั้งหรือใครบ้ากันแน่ถ้าคำว่าคนเจริญสมาธิบ้าจริงๆเวลานี้ก็ต้องบ้ากันนับทับล้านแล้วเวลานี้คนนิยมเจริญสมาธิมากเขาว่าทานอภัยเถิดคนนี้ห่มผ้าเหมือนสากยระโยดโทจัตินรสไม่น่าจะคิดอย่างนั้น และก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถ้าเป็นความจริงแต่ทำไมเราสงสัยเหมือนกันว่าพระท่านเทศจริงและญาติโยมชายหญิงที่มาบอกฟังผิดไปก็อาจจะเป็นได้ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าสมาธิที่เราทำถ้าพลาดเป็นบ้าได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นี่ต้องพลาดนะไม่จะทำดีการทำสมาธิดีเนี่ยเขารักษาโรคให้หายบ้า คนที่มีสติฟั่นเฟือนบ้างพอสมควรพอทำสมาธิเข้าพักเดี่ยวจะอารมณ์จะคลายเป็นการเยือกเก็นเอาแต่คนที่มีความเล่าร้อนของขจิตโมโหโทโสร้ายนี่แหละไม่ต้องมากนักจะเดินสมาธิจริงๆไม่ชาประมาณเดือนเสร็จจะเห็นผลทันทีเื่ากำลังใจของเราเยือกยเย็ยนไปมากความโกรธยังมีอยู่แต่มันน้อยลงมไปแล้วก็ชาลงไป เราจริญสมาธินานเข้านานเข้าความโกรธอาจจะไม่หมดไปแต่เหลือน้อยมีกําลังเบาอย่างนี้กําลังของเราก็มีอารมณ์เป็นสมาธิมีมีอารมณ์เป็นสุขก็กําลังสมาธิความสําคัญในการเจริญกรรมฐานมีตอนหนึ่งบรรดาเทพพุทธบริษัทต,ต้องรังบัดระวังเหมือนกันแต่อาการแบบนี้จะมีขึ้นเมื่อกำลังใจของเราดีแล้ว เมื่อความมั่นคงในศีลปรากฏชัดมั่นคงแน่แล้วก็การมั่นคงในสมาธิก็ดีการมีปัญญารู้เท่าทาันกิเลสก,ก็มากขึ้นมีความยึดมั่นในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริงอย่างนี้ถือว่าคนนั้นมีอรม์ใจดิง่งจะเข้าเขตเป็นพระอริย,รยเจ้าเบื้องตน้น อริยเจา้าเบื้องพระอริยเจ้าเบื้องต้นก็คือปะโสดาบันกับสกิทาคามีถ้ามีความมัน่นคงในการเคารพพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจแล้วก็สามารถทรงสินบริสุทธ์จริงมีปีติความอิม่มใจในการเจริญสมาธิและวิปัสนาญาณใจรักปณิพานเป็นที่สุด อย่างนี้ถือว่าจะถึงหรืออาจจะถึงแลว้วก็ได้ซึ่งประโสดาบันว่าจะมาไม่ขอ,อยืนยันเพราะว่าการอารมณ์แน่นๆนี่บางทีก็เป็นกําลังชานกําลังชานโลก,ก,นนนกีนี่มีอารมณ์แน่นมากนี่มีอารมณ์หนักหนักหนักแล้วก็แน่นที่เรียกว่าหนักแน่นหนักแน่นการเคลื่อนไหวจะมีได้น้อยแต่กําลังใจเพราะใสก่กระโหลงชานโลก,กีโดยเฉพาะ มีรมหนักๆอย่างนี้มั่นใจว่าชีวิตนี้ต้องตายแน่แต่ว่าไม่ฆ่าตัวตายมีความหนักแน่ในการคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หนักแน่ในการส่งสินมีปีติเป็นปกติความรู้สึกประเภทนี้เป็นความรู้สึกขำพูดสรงฌานโลกียังไวใจอะไรไม่ได้ถ้าพลาดหน่อยเดียวสมาธิไหลจ็อกล่นไปหมด สิ่งก็จะไหลไปง่ายปัญญาก็ไหลง่ายใ่ถ้าว่าอารมณ์ที่ทรงจริงๆแต่เป็นอารมณ์เบาๆอารมณ์ใจเยือกเย,ย็นสบายๆความหนักน้อยจะส่งตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบริการเชื่องช้าในด้านความชั่วเนี่ยเกิดขึ้นเป็นการช้ามากความรักในระหว่างเพศจะเกิดก็เกิดแบบช้าๆเบาๆไม่รุนแรง โมโหโทโศจะเกิดขึ้นบ้างก็เกิดเบาๆไม่รุนแรงหายง่ายอารมณ์ฟุ้งซ่านมีเหมือนกันแต่ก็ซ่านไม่นานหันก็มาจับด้านของความดีการสงสัยในคุณความดีของพระพเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สงสัยในผลของศีลสงสัยในทางบณนิพันธ์ไม่มีอีกแล้วอย่านี้ถือว่าเป็นอารมณ์ที่ข้ามจากโลกีวิสัย ข้าไปใกล้ความเป็นพระอริยเจ้าหรืออาจจะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือปะโสดาบ,บันในสีทาคามีแล้วก็ได้พระจมาก็มีความรู้เล็กน้อยไม่กล้าพยากรณ์กำลังใจตอนนี้ระบบรรดาแทนปุตตบริษัทต,ตอนหลังนี้ไม่สําคัญสําคัญตอนต้นตอนที่มีความหนักแน่นในความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย หนักแน่นมากมากในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์หนักแน่นในการสง่งสินหนักแน่นในการคิดว่าเราจะปนานิพันธ์ตอนนี้เป็นฌานโลกีตอนนี้เป็นเหตุที่พระเต็มอัตตาแล้วก็จะก้าวข้นโสู่โลกุตระคือจะเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้ระาวาังบรรดาเทพุทธบริษัทปีติมกีการเกิดมาก ความปลื้มใจเกิดมากความชุ่มชื้นเกิดมากบางคนก็จะเรียกรรมฐานไม่หยุดไม่ย่อนกลางคืนไม่ละกลาวันพระเรียกว่ากลางวันกลางคืนก็ไม่ละกลางวันก็ไม่เว้นทำหามรุ่งหามข่าไม่มีการพักผ่อนแน่นอนไม่ชาประสาทโรคประสาทก็เข้ามารบกวนในที่สุดโรคประสาทก็เกิดแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลรักษาคุณบา อย่างนี้ถือว่าไม่ใช่พระสมาธิท,ทำให้บาปการปฏิบัติเครียดเกินไปทําให้บาปพระพุทธเจ้าทรงแนะนําแล้วขอทุกคนจงจําว่าการจะปฏิบัติให้ได้ผลในฌานโลกีก็ดีโลกกตระก็ดียึงต้องละส่วนสดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิณมฐานนโยกการปฏิบัติเครียดเกินไป ไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอนตึงเกินไปอย่างนี้จะไปโรคสมสรสาต์ไม่มีผลในการปฏิบัติใไ,ได้ความดีคือจะไม่ได้เป็นพระอรียเจ้าในการในสองการมสุข,ขนิการในยกย่อหย่อนเกินไปและอยากได้เกินไปอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเพราะจิตโฟซันต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมา์ก,กลางในเมื่อเข้าถึงจุดอารมณ์เครียดตอนนี้ก็ต้องถูกพิส์ ต่การถูกวิสูจิ์นี่มีน้อยคนไม่ใช่ทุกคนท่านที่จะถูพิสูจิ์อย่างหนักแน่นจริงๆหนักมากๆก,ก็ต้องเป็นพวกมาจากพระโพธิสัตว์หมายความว่าอาดีตเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าการที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ถือว่าเป็นจอมทัพท่านที่จะเป็นจอมทัพปราบฆ่าสึกิกิเลสต้องมีความเข้มแข็งมาก ท่านผู้นี้จะถูกพิพิส์ด้วยเทวดาชั้นจาตุมหาราชเทว,วดาชั้นจาตุมราราชนี่เป็นทเทว,วดาผู้ทรงฌานในสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านได้ฌานหนึ่งสองหรือสามในสามฌานเนี่ยฌานใดฌานหนึ่งก็ได้ทรงฌานอย่างนี้แล้วถ้าเวลาจะตายจะเข้าฌานตายการเข้าฌานไม่ได้ไหมายถึงว่าต้องนั่ง อาจจะนอนหรือยืนหรือเดินนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาทําอะไรอยู่ก็ได้ก็ตายผู้ปับแต่ว่าก่อนที่จะส่วนจะตายอันนี้จิตของเขาน้อมนึกถึงพระไตรปิาคม,มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นหรือว่านึกถึงกรรมฐานากองใดกองหนึ่งที่เขาทาอารมณ์ทรงตัวอารมณ์ทรงตัวนี่ไม่ใช่นั่งนิ่งไม่ต้องนั่งหลับตาผีไม่ใช่อย่างนั้นการทรงสมาธินี่พูดกันอย่างนี้สม,สมาธิก็ทรงตัวได้ ชานก็ตั้งอยู่ได้ชานหนึ่งในชานสองนี่ยังคุยกันสบายไม่จําเป็นต้องไปนั่งหลับตาปีถ้าจิตเข้าถึงชาญสามตอนนี้จะพูดช้าลงไปมากเพราะชาญสามมีกําลังกดมากถ้าจิตทรงชาญสี่พูดมีแต่เหตุและผลเรียกว่าพูดไรเหตุแไรผล้นไม่มีเพราะจิตสะอาดมาก จิตท,ที่ทรงฌานอยู่เนี่ยพูดได้คุยกันก็ได้อยากจะรู้อะไรในขณะที่คุยกับเพื่อนปากก็คุยอยู่กับเพื่อนตัวใสจิตอีกส่วนหนึ่งสามารถไปรู้เรื่องต่างๆที่ต้องการได้อย่างนั่งคุยกันอยู่สองคนเพื่อนก็คุยว่าบ้านของฉันดีงั้นเมียนั่นเมียนี่ประวัติความเป็นมาของฉันเป็นอย่างนั้นไปนอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะรู้จริงก็ตามเอา,เอาใจและจิตตามเสียงปากก็พูดกับเขาตามกิจที่ต้องพูดใจแล้วก็อยากจะรู้ความจริงไปค้นหาคว้าหาอาดีตในความจริงที่เขาเล่ามาเราจะพบความจริงแล้วไม่จริงจะพบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้จริงหรือโกหกอานนี้มันหลอกก็ไม่ได้นี่สสำหรับการถูกล้อถูกทดลอง จากเทวด,ดาชั้นจาตุมหาราชนีระหว่างที่พูดวันนี้เป็นวันที่16ธันวาคม2528เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาพระธิวัตท่าส่งคือขันยัเชื่อมอนาจแต่มั้งเขาสามารถก็สามารถเป็นช่างเคยทำงานกรมศริลปากรมาก่อนและก็มาโบยู่สละบ้านสละ,สละเรือนมีลูกไม่เต้าแล้ว มีพัญญาพัญญารูปร่างหน้าตาก็ดีลูกทั้งสองคนทั้งสามคนก็ไม่ทราบเห็นสองคนทั้งหมดทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยทรงชิดทิพยุภุยาณได้ดีมากสามารถพูดกับผีกับเทวดาคุยได้บบสบายสบายได้ฌานลูกีบรรดาททมพุทธบริษัทอาจจะพลาดได้นะต้อนต้องนมัดระวัง ถ้าเกิดมีความเต็มกำลังใจว่างานเท่านี้ขอละปัญญาสามารถเลี้ยงลูกได้ก็มาบวชกำลังใจแท่งเข้มแข็งก็ถูกพิสูจน์ตลอดมาพิสูจน์ด้วยก,กำลังเทวด,ดาเทวด,ดาเขาจะพิสูจน์เราแต่เมื่อเราไม่กลัวเขาพูดอย่างนี้แล้วก็บรรดาญาโยมะุทธสัิษ์ที่ยังมีความกลัวอยู่ถ้ายังมีความกลัวอยู่เขาไม่มาเราเสียเวลาเขา ต้องคนที่มีความรู้สึกว่าไม่กลัวจริงๆแล้วท่านผู้นี้ต้องมาจากสายพุทธภูมิสายสาวกุกภูมินี่เขาไม่ลองมากแต่เคนลองมากที่ก็เป็นบ้าไปเลยดีไม่ดีเดี๋ยวก็เลิกเพราะมีกําลังใจอ่อนถ้าเดิมมาจากพุทธภูมิพวกนี้มีความเข้มแข็งมากเขาต้องลองหนักเมื่อลองหนักลองแล้วก็ไม่มีอะไร อาจจะมีการหวั่นไหวบ้างเล็กๆ,ๆน้อยๆมีอย่างเดียวว่าใครจะชนะใครก,การทดลองของเขาไม่มีการสร้างแบบถ้าเราคิดว่าเขาจะมาไม้นี้เขาไม่มาหรอกเขามาท่านโนนแล้วคิดว่าอาจจะมาท่านั้นเนี่ยเขาไม่มาาจ้มาอีกท่านหนึ่งเป็นอย่างนี้ถ้าบาังเอิญเรากลัวเขาก็เลิกถ้ารู้สึกกลัวมีความหวาดฝันมากขึ้นเขาก็เลิกไม่รบกวนต่อไป ถ้าบังเอิญเราไม่รู้จักกลัวไม่กลัวเสยจริงๆเขาก็เลยเหมือนกันทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นกับคนที่เรียกว่าเลยบาดเลยสลิงคนที่ไม่กลัวไม่ใช่ไม่เต็มบาดแต่ญาติโยมพุทธบริษัทคนที่เต็มบาดเก็ยังกลัวยังหวดัดวันอยู่ถ้าไม่กลัวจริงๆเนี่ยเลยบาดอาจจะถึงหกสลิงก็ได้เพราะทางนี้เพราะอะไรเพราะว่ากําลังใจของคน ทุกคนอาจจะสู้กันสู้กันไปสู้มาสู้เพื่อหนีให้พ้นจากความตายถ้้สู้กับข้าศึกไม่มีใครสู้กับข้าศึกและศัตรูสู้เพื่อให้ตัวตายอย่างนี้ไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าการสู้กันคราวนี้เราจะต้องฆ่าข้าศึกและศัตรูให้ได้ศัตรูจะต้องตายเราจะต้องไ่ตายเขาคิดกันอย่างนี้เรียกว่าคนเต็มบาทถ้าคนเลยบาดคิด ชู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันว่าร่างกายนีื่ะตายเขาั้งมันจะก,ก็ช่างมันแต่ความดีส่วนนี้ต้องเอาให้ได้ถ้าความดีส่วนนี้เอาไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ยอมเลิกเด็ขดขาดเมื่อตายก็ตามยอมพรีเรียรักธรรมะยิ่งกว่ารักชีวิตอย่างนี้เขาเรียกคนเกินบาทแต่ความจริงจะคิดว่าสองหกสลึงก็ไม่ถูกอาจจะถึงแปดสลึงก็สองบาทเลยก็ได้ เพราะอะไรเพื่มีกําลังใจเข้มข้นมากฉะนั้นก็ขอเตือนบรรดาแทนพุทธบริษัทว่าการพิสูจน์ของเทวดาเขาจะพิสูจน์ต่อเมื่อเราไม่มีความกลัวและมีความเข้มข้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พิสูจน์หนักจะเป็นเฉพาะพ,พวกพุทธภูมิเท่านั้นหรือว่าเวลานี้ปฏิบัติเพื่อปรารถนาสาวกภูมิ แต่ว่าเดิมมาจากพุทธภูมิด้วยกำลังเข้มข้นอย่างนี้เขาจึงจะไปสุดถ้าเราไม่กลัวก็ต้องไปสุดกันหนักจนกว่าจะรู้สึกว่ากลัวแต่ในที่สุดเราไม่กลัวจริงๆเทวดาก็กลัวเทวดาก็เลิกหรือว่าถ้าพิสุ์แล้วเราเกิดมีความกลัวขึ้นมีความหวาดหวั่นมากขึ้นเขาก็เลิกเหมือนกันรวงความมรรคบรรดาญาโยพระทุษัททุกท่านทราบตามความเป็นจริง ว่าขอบรรดาทานพุทธบริษัทชายหญิงยาวาดหวั่นในการวิสว์การทดลองเพราะว่าการวิสว์ของเขาเพื่อสร้างกําลังใจของเราทุกอย่างในบรรดาญาโยงพุทธบริษัทต้องมีการวิสว์ความจริงจริงจะรู้อย่างที่เราตัดราคาคือความรักเราไปนั่งตัดในป่านี่มันก็ได้จะเป็นอะไรไป มันไม่มีอะไรในป่าไม่มีราค่าให้เราคิดไม่มีราค่าให้เราเห็นสมมติว่าท่านเป็นผู้ชายท่านจะไปนั่งวาดภาพอาผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบนี้สวยแบบนั้นแบบนี้ที่เราต้องการมันก็ไม่มีอะไรเกิดประโยชน์ประโยชน์มันนั่งแต่คิดเท่านั้นได้แต่คิดแต่การสัมผัสจริงๆไม่มี ถ้าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวในปา่าคุณคิดถึงผู้ชายรูปร่างแบบนั้นท่าทางแบบนี้มีความดีแบบนั้นมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เราจะชนะหรือเราจะแพ้มันก็ไม่แน่นักเราคิดว่าถ้าคนแบบนั้นมาเราจะตัดด้วยร่มแบบนี้การจะตัดราคกรากระอรใช้อสุเปกรรมฐานสิบอย่างกับกายกตานุสติหนึ่งตัดโทสะเดชพรมิหารสี่นี่ก็สินสี่ มีก็สีสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีสีแดงเพื่อตัดโมหะด้วยนาปานตัดโมหะกับวิตกกิจริตก็ได้อนาปานุสติสนับสนุนกําลังใจในด้านศรัทธาด้วยอนุสติอุปกรณ์คือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติจาคานุสติแล้วเทวตานุสติสนับสนุนความฉลาดได้หาเลเวลทิ่คุณสัญญา จะตุท่าประธานสี่อรณา,านุสติก็ก็โอปสมานุสติที่พูดมาไม่แปรเพราะอะไรเพราะเวลามันจะหมดถ้าเราไปนั่งนึกว่าเราจะตัดแบบนั้นแบบนี้จะกรรมฐานแบบนั้นแบบนี้โดยไม่มีการมีสวดมันก็นึกได้นึกไปนึกมาเดี๋ยวก็แพ้โคมดีไม่ดีแพ้โดยไม่รู้สึกตัวมันต้องมีสวดกันฉะนั้นถ้ายาตดราคาจริตความรักในระหว่างเพศ หน้ามันต้องชนหน้ากับเพื่อนระหว่างเพศเพศตรงกันข้ามคนที่เราเห็นว่าสวยว่างามที่เราชอบมาปรากฏในเมื่อคุยกันไปคุยมาอารมณ์นั้นอารมณ์ราคะไม่เกิดอย่างนี้ใช้ได้เราคิดว่าเราจะตัดโทสะมันต้องไปสัมผัสกับวาจาที่เขาทํำเราแล้วเราเคยไม่ชอบใจเมื่อสัมผัสกับผัดอารมณ์นั้นได้จริงๆและจิตใจสบายอย่างนี้ใช้ได้เราชนะ นี่การเจริญพระกรรมฐานก็บรรดาแต่พุทธบริษัทก็เหมือนกันบางท่านก็คิดว่าเราเป็นผู้ชนะแล้วเราต้องการนิพพานแล้วเราเป็นผู้เลิศแล้วเวลานี้เราตายเมาายนนื่อไรปานเมื่อนั้นเขาก็ต้องลองก็ต้องสอบก็ต้องพิสน์แต่การลองแระสอบหรือสูสน์จะบอกล่วงหน้ากันไม่ได้อย่างข้อสอบที่เอาให้นักเรียนสอบแลืท่านระสอบเรื่องท่นก็ตาม ถ้าเยสอบก็บอกว่าข้อสอบท่านจะออกแบบนั้นแบบนี้นะเยเขียนมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะตำราเล่มไหนบ้างแล้วก็วิธีตอบต้องตอบแบบนั้นแบบนี้จึงจะสอบได้อย่างนี้ใครเขาสอบไม่ตกก็สอบได้หมดนี่การสอบจิตใจของนักเจริญกรรมฐานของเทวดาผมเหมือนกันเทวดาจะต้องมาตามไม่ตามแนวที่เราคิด เราคิดว่าการอาจจะเกิดเจออย่างนี้เขาจะไม่มาแบบนั้นต้องหลบกันไปเพื่อเป็นการเปวยความจริงนี่ระบรรดาแทนพุทธบริษัทชายิงการบทไปิสูผยก็เทวดานี่ไม่เฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวจะเจริญกรรมฐานอย่างใดยอย่างหนึ่งก็เหมือนกันถ้ารมเข้าถึงขั้นใกล้จะเป็นพระอริยเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิง่ง ถ้าบรรดาเทพพุทธบพุบริษัทชายเยงิงท่านนั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนจึงจะมีถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิมาจะไปนั่ง,งเรียกก็ไม่มีมาเทวดาเขาไม่ไปสวดถราว่าเด็กเดินป้อแปะป้อแป,ะ,แป,ะ,แปะไปชกรบชกเขาผิดๆอาจจะหลบลงไปตายก็ได้ก็ต้องช่ดสูดกับคนที่มีความเข้มแข็งจริงๆอร,รบรรดาเทพพุทธบริษัทชายหยงิง เรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเป็นการตัดท้ายพุทธ,ธานุสติกรรมฐานเพื่อเป็นการป้องกันไว้วิธีป้องกันก็คือว่าเราไม่กลัวก่อนภาวนาและพิจารณาคิดว่าวันจะตายเวลานี้ก็เชิญถ้าตายเวลานี้อย่างเร็วเราไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมโลกอย่างสูงสุดเราปนานิพันธ์อะไรจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามเราไม่ยอมหวั่นไหวไม่ยอม,ไม,ยอมไม่ยอมแพ้เท่านี้ก็พอแล้ว อาราบ,บันดาสาวกองค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วเวลาบอกตรงเป็นเส้นดำพอดีเว,าวลานี้สาสินาทีแล้วขอหยุดก่อนขอสาวกอรอองสมเด็จพระจินวรคือพระุทธเจ้าจงได้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงจะเจริญไปด้วยจาตัวพิตรพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนาสุขขะละอริภถานหาทุกท่านเป็นประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรถหาทุกดวงทุกประการสวัสดี